นะโมพุทธายะ คุกุสันโธ โกนาคมโน กัสสะโพ โคตโม อริยเมตไตโย ปัญจพุทธา นามามิหัง กะธาตุง ศิลาสานามามิขาดโล ปุริมายา ทิ
ยาพ่อก็มา ยาพ่อแซงเขาก็มา
น้ำพ่อแชง น้ำพ่อแชงแล้วก็มา
อืม น้องฟ้าใส
สบายดีจ้าพี่น้อง คนหลายมื้อนี้
คนหลายเนาะ
แม่ไป
จักหน่อยลูกให้ให้คนเพิ่นลงมาซะก่อน เพราะว่ามื้อนี้เฮามา เวียนเทียนสบายดีเด้อพี่น้องเด้อไปยาพ่อเพิ่นไปได้ลูกได้ เอาไปไต้ให้ลูกแน่ มื้อนี้น้องฟ้าใสมายังลูก
มาเวียนเทียนจ้า วันออกพรรษามื้อนี้
มาออกพรรษาอยู่พระธาตุโพนพี่น้อง เพราะว่าเจ้าเจ้าเอาขึ้นได้ลูกกับของแม่บ่ได้เป็นหยังเออของเอื้อฟ้าบ่บ่ติด มาออกพรรษาแนมแนมสาวไผ
บ่เห็นเสาไฟ
เดี๋ยวก็สิหากันบ่เห็นละบัดนี้นะพี่น้องเอ้ย
มาเถอะเฮ้ย เดี๋ยวเขาได้ยัง สองงาน
สบายดีพี่น้อง วันนี้เฮามาออกพรรษาอยู่ที่พระธาตุโพนพี่น้อง เออดีๆลูกเออดีๆ
เออ
ค่ะมื้อนี้เฮาเฮาเวียนเทียนแล้วพี่น้องหลังจาก ยาพ่อเพิ่นพาเวียนเทียนแล้วเฮามาเฮาก็เวียนเทียน เวียนเทียนแล้วเฮาก็สินำดอกไม้ แล้วกันไปไปไหว้พระธาตุ
ไป ไปพ่อนึกไอ้เฮาเด้อ
กล้องแม่นี่สะบัดเป็นด่างๆพี่น้อง ตอนนี้กำลังกราบพระธาตุแล้ว และก็ไอ้เทพไทยก็อยากไปอั่น
ลอยกระทง
อ่าอยากไป
ลอยกระทง
อ่าซื้อกระทงมาลอย
นี่ก็ไปหูบทอง
ไปลูบของยังยังสิลูบ
นี่ บ่ได้หูบทองบ่ได้หูบทองแต่หึงมันสีตังนี่บ่
ป้าทรงผมสะบัดหล่อแท้อันนี้
นี่เขารออยู่แหละ
สละเอื้อยเฮาน่ะมาแล้ว ไปไปไปซื้อเอาไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยถือโอ้ยอย่าเผาลูกอย่าเผา เขาเจ้าอันเวียนเทียนเขาเจ้าอัน ยังอันนี้อยู่อย่าเผาให้เขาเจ้าไปบิดสิก่อนลูก เขาเจ้าสิจิ้มตาเฮาน่ะติ คนก็หลายหลายนะพี่น้องเอ้ยไปไปไป ไปนำพ่อเฮาไปไว้อย่าใช้พ่อเฮานะ อ้าว ก็เลยสิตำกัน ไป มื้อนี้เฮาก็พากันมาเวียนเทียนหรือว่ามาออกพรรษาอยู่วัดพระธาตุโพนเมืองไชยภูทองแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องตอนนี้กำลังเลาะชมอันกระทง ไอเทพไทยกำลังเลาะชมกระทงพี่น้องเอ้ย เบิ่งรถเบิ่งล่างนะลูก ไปเลือกเอา เลือกไปสะก่อนเลือกไปสะก่อน เน่เลือกไปผู้ผู้ผู้เลาะเบิ่งสะก่อน เลาะเลาะกระแนมดีๆงามๆดูตัวใดงาม ป้าอันเท่าใดแม่ค้าขายเท่าใด
<laughs> ตาเบิ้งเลยก่อน
สาวพันกีบ
เออ
ทุกอันเลยบ่สาวพันนี่ ป้าดมืออื่นเบิ่งสิแม่นี่สิเบิ่งไว้นี่มืออื่นแม่นี่สิเฮ็ดนี่ งามมะลิพี่น้องเอ้ยแม่ค้าเฮ็ดกระทง
เอากระทงด้วยนี่
เอาตัวดีๆเด้ออย่าให้มันจมได
บ่จมรับประกันแม่ค้าเอาจุ่มลงแอ่งแล้วจึงเอามาขาย
มามา
ฮะเอาแบนแปลงแสงบ่ลูก
มักตัวใด
ป้า
งาม
ดโธ่
เอาแบบนี้ละ
ไอเทพไทยมัก
เอาตัวนี้พร้อม
เอาเจ้าจังไรเดี๋ยวเดียวพอ
บ่เอาอันเดียวนำกัน
ตั้งทางหน้าลูกอ้าวมักกันเลือกเลยมักแบบใด
เอาตัวนี้แล้วบ่ เอาตัวนี้ละ
เอาตัวนั้นก็ได้ไปแบนออกไปหาแหละ
จังหน่อยมันสิจมน้ำ
เออเอาเอา
บ่จมลูก
เอาตัวนั้นบ่หนักบ่หนักแฮงบ่
เดียวจ่ายจ่ายบาท
รับประกันถ้าจมเลยลงไปงมมาคืนแม่ค้าโลด
เราเลือกเองเรา <laughs>
<laughs>
เจ้าสิใส่เงินไปยัง
ใบ
มีเงิน
มาบ่
ไปไป ไป
เอามาเอาไปใส่กระท
เออไปฮอดพุ่นจังใส่ลูกปะ
ง แม่อันนี้มาจิบหัวเฮาลอยลอยกระทง สิลอย
จับดีๆจับดีๆ
เอามาจะได้เนาะบัดนี้เนาะ
มันจะเพก่อน
หนึ่งพี่น้องเนาะ อ่าพบกับข้าน้อยอ่าบุญมีศรีมุไทยพี่น้องเอออ่าฮับหน้าที่พิธีกร
น่าเคย
อ่าสำหรับค่ำคืนของมื้อนี้
มามาแม่มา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 
ก็อย่าลืมพี่น้องเด้อมา อาติดตามชมกันได้อ่าหมอลำวงใหญ่พี่น้องเด้อผสมผสานไปฟังกันหลายอ่าชื่อเสียงพี่น้องเด้อ มันก็ได้มีการฟ้อนศิลปะพื้นบ้านแบบลาวๆเออเพื่อสืบสานวัฒนธรรมพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็
ร้อยคู่ก็พอ
เป็นโมโนตัว
เด้อ
เจ้าไทยก็คู่กับแม่
สองคนเฮาสี่หาสามอัน
เอาคือบ่มีไฟไปขอต่อน้องเขาเจ้าอยู่พุ่นเนาะ
ได้อยู่พุ่นได้ ไปบัดนี้มา
เอ้ยบ่ดัง
ดังค่ะแหละเจ้ารูปเนาะกำลังย่องย่อง โอ้ยโอ้ยดีๆลูก
ไปชื่อลงมา
หลังจากที่เฮาอัน กราบพระธาตุ ไหว้พระธาตุแล้วเป็นที่เรียบร้อย พี่น้องเอ้ยสาวๆก็สิพากันไปเบิ่งหมอลำเรื่อง แล้วก็ไปหาซื้อกินตัว ตอนนี้กำลังเงียบมองนี่ แล้วก็ทุกคนก็จะ ไปที่อ่า เวทีของหมอลำเรื่องพี่น้อง สาวๆ ไปโอเคพี่น้องออกไปเบิ่งอยู่นอกบาดเนี่ยบรรยากาศ ผู้ใดมีเขาดอลาย
เดี๋ยวมาแล้วเขาก็พูดเรื่องว่าพี่น้องเนาะ โลหนึ่งหกพันเจ็ดพัน
ผู้ใดมีเขาดอลายขอเสียงหน่อยเด้อว่าซั่น อุ้ยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ
นอนเนี่ยก็มีเนาะ
คนหลายหลายอยู่เวทีกลางที่ผู
เนาะจากหน้าให้การนำของประชาชน
ไปใส่ดอกโป่ง
ส่วนอันน้อยหนึ่งในคำบอกคำจาเนาะเป็นพิเศษพิเศษอันว่าสั่งซื้อเสียงน้องจำนองนี่เนาะแต่สั่งซื้อเสียงอยู่วัดพระธาตุโพนของเฮา ปีสองพันเก้าสี่แต่งานออกพรรษาบ้านเฮาเราจำนอง เอาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนี้น้องจำนอง ที่จะบอกว่ากับหมู่หลวงว่า ปีนี้เป็นปีพิเศษทางทีมงานบางออนทอนแก้วเพิ่นจะฝากซื้อฝากเสียงพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปไสลูกเดี๋ยวสิไปไส
กับพ่อแทนคำเหลืองพระธาตุโพนของเฮา
อยากไปทางไหนกินข้าวไหม
ร่างกายของฉันนี่เออ เอา
เออย่างย่างอะไรไปทางพ่อก่อนเดี๋ยวพ่อเจ้าน่ะไปไว้
ของเพิ่นพวกเขา
สิลงกันได้ลูก
แม่งก็กูนั่งหันกูจะลงเสียคนนะแขกมาทางพ่อแม่พี่น้อง
ไป เออย่างไปรถเขาเดียวไป
ผู้ใดอยาก
พระเจ้ากำลังสิเปิดเลาะแต่หนีฮอด จนค้าลอยพุ่นแหละ เวทีก็ห้าก็สิเปิดเพิ่นห้าก็ขึ้นเว้าพี่น้องเอ้ย
อยากเสียก็เสีย
หมอลำเรื่องก็ยังบ่ได้ลำเด้อ
ถือว่าเงินเนี่ย
เออลูกผู้ใดแม่จะพาเลาะไปทางพูน
หมอลำเรือ
เออมันคือกันกับเจ้าค่ะแหละ ลูกอยากนอนแม่อยากเบิ่งหมอลำเรื่องแม่นความเพิ่น เลาะลูกเลาะเลาะเลาะ ไปหาเลาะแนวกินแนวหยำเร็ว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  ป้าดพี่น้องเอ้ยคนหลายหลายตัว ได้รถเพิ่นมาแล้วรถ อ้าวไป
การแสดงของทีมงาน จะได้พบกับทีมงานจาก
ใช่เลยพ่อบาง
คณะ ตำนานใหม่เพชรพลานชัยพี่น้องเนาะ โซ่การแสดงฟ้อนแบบลาวๆพี่น้องเออ
วันใหม่บ่ได้มา ตอนนี้กำลังรอรอชมเครื่องพี่น้อง รอชม
เอาเป็นจังหวะสารวันเด้อเนาะพี่น้อง
คนหลาย
มาฟ้อนแบบสารวันงามๆนำกันเด้อ ฟ้อนแบบลาวๆเอาเชิญ
ใส่ลูกใส่
อาจจะช่วงอากาศพี่น้องยังขอเสียงปรบมือต้อนรับ การพักการแสดงของ คณะหมอลำทีมงาน
น้องน้ำหาเครื่องเด้อพี่น้องเจ้าช่วย
ตำนานใหม่ เพชรพลานชัยเลยพี่น้อง